ค่ะ
เย้โอ้ยแหมพักพวกกันขอบใจนะจ๊ะเฮ้ย มาอีกแล้วชะเฮเฮเฮชะเฮ ชะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาปีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายคุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนารีบนำฟ้าเป่านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้น้อโอ้โอ้โอ้น้อโอ้ โอ้ น้อ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแตรนตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านขอ งเฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้น้องโอ้โอ้โอ้น้องโอ้ โอ้ น้อง มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกายบ่าวสาวไลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของ เฮา
สวยมากเลยค่ะ ค้างไว้ก่อนนะจ๊ะ เมื่อยไหมคนหน้ายกขาเนี่ยค่ะ